ทำไมผมยังเป็นม้าอยู่ มันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ เราจะกลายเป็นม้าบินนะครับจำ A Dusty Trip ได้ไหมครับ ประตูห้องน้ำที่ทำให้เราบินได้ คล้ายๆกันครับ จากอัปเดตที่แล้วเนี่ยมันมีเกวียนนะครับ มันมีเกวียนที่ให้ม้าเอาไว้บรรทุกของได้ มี trick อยู่หน่อยนึงที่ทำให้เราบินได้ เดี๋ยวไปลองดู ไปแบบเป็นม้านี่แหละ ผมก็ไม่มี ผมกลายเป็นม้าแสดงว่าผมเดินเร็วขึ้นใช่ไหม โอเคเลยดีมาก จะได้รีบไป อ๋อยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ Horsing Around ยังอยู่ แต่ว่าวันนี้เราจะไปในโหมดธรรมดา เป็นม้าใช่ไหม ใช่ครับ <laughs> ยังเป็นม้าอยู่ มีรถไฟด้วย โอเค หาฟาร์ม แล้วก็เกวียนม้า เรียกว่าเกวียนไหม เอาไว้บรรทุกของนะฮะ ให้ม้าลากไปแล้วก็เราขี่ม้า แต่ว่าเราเป็นม้าอยู่ตอนนี้ มันจะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองดูก่อน เราต้องเอาป้อมปืนไปวางบนเกวียนอันนั้น แล้วก็ นั่งนะฮะ นั่งให้ถูกทิศทาง ใช้ทริคหน่อยนึง ยูนิคอร์นไม่มี หาฟาร์ม หาฟาร์มจริงๆต้องใช้ม้าด้วย ม้ามาก่อน เก็บมา เก็บมา ออกมาสิ ยืนอยู่ทำไม มีโอ้มีชุดเกราะครับอ๋อมีกระสุนด้วย มีไรเฟิล โอเค มา กระสุนมากระสุนมา ฟาร์มไม่ค่อยเจอนะ นานๆเจอที มันการันตีไหมว่าทุกรอบมันจะมี อย่าอยู่ไกลเลยนะ ขอเลยอย่าอยู่ไกล ยังไม่ถึงบ้านเลย วันนี้ฟ้าผ่า โอเคมองเห็นอยู่ อยากให้ปรับความมืดนิดนึง คือเวลามันมืดแบบอย่างอื่นแล้วมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยอ๋อฟาร์มฟาร์มฟาร์มเจอแล้วฟาร์ม ไม่น่าเชื่อ เจอเร็วมาก เจ้าม้าไปดีไหมหรือว่าตรงนู้นมีม้าอยู่ มันน่าจะมีม้าอยู่นะตรงนู้น ไปลองดูก่อนเอามาด้วยดีกว่ามา <laughs> คือเราก็เป็นม้าตามหาม้า แล้วก็ไปหยิบเกวียนม้าเพื่อเอาอานม้าไปใส่ม้าแล้วก็ให้ม้าลากเกวียนม้า แล้วเราก็จะสามารถบินได้ ได้ยินเสียงปืนข้างใน คาวบอยแน่เลยไอ้โจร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  โอ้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 ว้าว ไม่โดนหรอก เก็บมันเลย มองไม่เห็นเลยครับ <laughs> อันนี้คือม้าใช่ไหม ที่เคลื่อนที่อยู่เนี่ย มีม้าติดอยู่ไหมมองไม่เห็นรอเช้าก่อนได้ไหมมืดมาก หลบข้างในดีกว่าเดี๋ยวฟ้าผ่า โอ้โห มันมีอะไรสักตัวหนึ่งอ๋อม้าจริงด้วยนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยม้าม้าม้าอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งมา มี saddle ไหม saddle โอเค เฮ้ยไม่มี saddle แฮะ แล้วเรา อ๋อหยิบออกได้ อ๋อโอเค ไป มาเรามีม้าของเราอยู่อุ้ย อ๋อเราคือม้า <laughs> <laughs> ใช่ครับผมเราคือม้า แต่วิธีนี้มันจะบินไม่ได้ เฮ้ยเจ้าม้าแป๊บหนึ่งนะ ออกยังไงออกอย่างนี้ได้โอเคเราอันนี้รถบรรทุกม้าที่หยิบออกได้ไหมหยิบออก นายต้องมาด้านนี้สิ อย่างนี้แปะไว้โอเคครับ ทีนี้เจ้าม้าก็ เราก็ขี่ม้าที่เป็นม้าลากอานม้าเอ้ยอะไรนะเกวียนม้า เพื่อ <laughs> มันจะซับซ้อนหน่อยๆเราต้องหาป้อมปืนครับคราวนี้ซื้อป้อมปืนให้ได้ แล้วก็มาทดสอบดูว่าเราบินได้หรือไม่ จะยังอยู่ไหม โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้บินใช่ไหมเนี่ย วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนอย่าพึ่งมาติดสิเฮ้ย <laughs> ไม่น่าเป็นม้าเลยแปะไว้แปะไว้ โอเค ทีนี้ไปเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนแป๊บนึง เก็บเงินเพื่อไปซื้อ อันนี้ ข้างหน้ามีหมู่บ้านพอดี ไปซื้อป้อมปืนแล้วก็มาติดที่เกวียน หมู่บ้านกลางๆไม่ใหญ่มาก เคลียร์ไม่ยากแบงค์หยุดโอ๊ย ตกใจประจำ <laughs> โอ้ยซอมบี้เกมนี้ jump scare เก่งมากยืนให้มันนิ่งๆหน่อยให้ โอ้ ตกใจจริงนะเนี่ย ใช่ม้าเนี่ยคือไม่ฮิวเลือดนะฮะเลือดไม่ฮิวเอง ไม่ต้องโหมด nightmare ไม่มี passive การฮิวเลือด เลือดลดแล้วลดเลยเฮ้ย เคลียร์ให้หมดเลยไปโอ้ยหมู่บ้านใหญ่นี่นะ มีด้านนู้นอีก ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนแบ็คนี้ก่อน ป้าย อันนี้33666โอเคครับ โอ้ทองเพียบเลย อันนี้ไม่เอา อันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไป อันนี้ไปอันนี้ไปโอ้ซอมบี้ซอมบี้ อุ้ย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 มาจากไหนมาจากไหนจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะผมว่า มัน100 กว่า ทอง2 ก้อนก็น่าจะได้แล้วอะ ไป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 ดีกว่า นึกว่าจะไม่เจอซะแล้วฟาร์ม เวลาตามหาอะไรไม่ค่อยเจอ วันนี้เจอเร็ว แค่10,000 เมตร มาดูกันฮะว่าเราจะสามารถบินไปได้หรือไม่ มันยังบินได้หรือไม่ยิงอะไรเนี่ยป้อมปืน โอ้ยิงโจรตรงนู้น200 กว่าพอเหลือเฟือ เหลือเฟือเลยโอเคอันนี้มาเป็นตรงนู้น เชอริฟ แต่ปัญหาก็คือเราเป็นม้าเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่าเอาละมาลองดู เอามา ใช้เจ้าคันนี้นะครับ วางไป <laughs> ออกจากตัวได้แล้วเฮ้ยป้อมปืนมาตั้งตรงนี้ ไม่ใช่สิมันผิดด้าน โอเค วางได้แล้วก็ กระสุนมา จริงๆกระสุนไม่ต้องมีก็ได้นะฮะแต่ว่าเผื่อต้องใช้ มันต้องยังไงนะ มันไม่ใช่สิ เราต้องไปอยู่ที่ป้อมปืน เราต้องอยู่ที่ป้อมปืน เราต้องนั่งที่ป้อมปืน นั่งที่ป้อมปืน โอเค แล้วก็ยังไง อันนี้คือเราเป็นม้าใช่ไหม ใช่ครับเราเป็นม้า <laughs> มันดิวยากเหลือเกิน นั่งบนป้อมปืน นั่งบนป้อมปืน โอเค แล้วก็ หันมาทางนี้ หันทางนี้ หันทางนี้ หันไปด้านนี้ หันไปด้านนี้ เอ๊ะไม่เห็นได้เลย มันไม่ได้ <laughs> มันไม่บิน เป็นเพราะว่าผมเป็นม้าแน่เลยน่าจะเป็นเพราะว่าผมเป็นม้านี่แหละ เปลี่ยนมาเป็นคนดูบ้าง เป็นม้ามันบินไม่ได้เมื่อกี้ โอ้ ม้ามีอานด้วยอันนี้ เก็บมาเลย เก็บไว้ก่อนแล้วกันม้า เหมือนป้อมปืนจะใช้ไม่ได้ หาเก้าอี้ก่อน ลองเก้าอี้ดู หรือว่าเขาแก้ไปแล้วก็ไม่รู้ นี่ไงเก้าอี้ โอเค โอ้ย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  มา แล้วก็ตั้งให้มันดีๆ โอเค ได้ไหม <laughs> ไม่เห็นมันจะลอยเลย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว เราต้องกดอันนี้เอาไว้แล้วก็ขึ้นไปนั่งใช่ไหม ตั้งนี้แล้วก็ พยายามขึ้นไปนั่ง เฮ้ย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  ใช่ไหมใช่ไหม ได้แล้ว <laughs> บินได้แล้วครับ โอเค เราต้องกดของเอาไว้แล้วก็ขึ้นไปนั่ง ลอยไปเรื่อยๆ นี่ ถูกทางไหมเนี่ย เฮ้ย ถูกหรือเปล่า น่าจะถูกใช่ไหม โอเคครับ ต้องวางเก้าอี้ดีๆ วางเก้าอี้ดีๆ <laughs> โอ้ยกว่าจะได้บิน ยากเหลือเกิน แล้วก็ขึ้นไปนั่ง กดไว้ นี่ โอ้โห สบายมาก easy เลย <laughs> บินอย่างสบายครับ ไหนเราซอมบี้ ลอยขึ้นมาสิ เราโจรไหนยิงขึ้นมาสิ ไปเร็วมาก โอ้โห ถึงแล้วครับ หมู่บ้านต่อไป แล้วก็ไปเรื่อยๆได้ แต่คิดว่าอัปเดตหน้าหรือว่าเร็วๆนี้น่าจะมีการแก้บั๊กนี้นะฮะ คงอยู่ไม่ตลอด เปลี่ยนจาก Dead Rails มาเป็น Dead Sky ลอยบนท้องฟ้า แต่บนท้องฟ้านั้นไม่มีอันตราย คืนนี้ฟ้าผ่าใช่ไหม โอ้โห มองทางไม่เห็นครับ <laughs> อันตรายอยู่ตรงนี้นี่แหละ มองรางไม่เห็นน่ะรางรถไฟ ตรงไปก่อนแล้วกัน อุ้ยลอยขึ้นมาสูงมาก แป๊บหนึ่งลงไปหน่อย โอ้ยผมว่าเลยแล้วล่ะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ข้างล่างตรงนี้คืออะไร อันนี้คือเราใช่ไหม ใช่ครับ นี่คือเงาของเรา โอ้โห มาที่ไหนเนี่ย ดวงจันทร์เหรอ อ๋อ นี่ไงอีกด้านหนึ่ง แล้วคือเราอย่างนี้ได้ไหม เรา แป๊บหนึ่ง มันไม่ถึงอ่ะมันน่าจะกดได้ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งยิงพี่อย่าเพิ่งยิงพี่แป๊บหนึ่ง ไปละไปละไปละ <laughs> ยืนรอตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยยืนได้ ยืนได้ครับตรงนี้ เปลี่ยนจากการเดินทางด้วยรถไฟมาเป็นสายการบิน สายการบินเกวียนพร้อมที่นั่งหนึ่งที่ อ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ นะขอลองบินอีกทีหนึ่ง ขึ้นไปนั่งแล้วก็กดเอาไว้ กดเอาไว้แล้วก็ขึ้นไปนั่ง นั่งให้ได้ แล้วก็กดแค่นี้เองครับอ๋อนั่งก่อนก็ได้ <laughs> โอ้โหซอมบี้ <laughs> ซอมบี้ต่อตัว